มะนาวหลังบ้าน โอ้โห ต้องค้ำแบบนี้นะ หล่น หล่นแบบไม่มีค่าเลย แต่ปลูกไว้กิน นะครับ เยอะแยะไปหมดเลย มะนาวหลังบ้าน ต้องค้ำแบบนี้นะครับ มันเก็บยาก แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้เลย มีอยู่สองต้น ให้ถ่ายต้นเดียวพอ ชมต้นเดียวพอ มันเยอะแยะไปหมด โอ้โห แบบนี้นะ ห่างจากพื้นดิน 1 คืบ นี่ ห่างจากพื้นดิน 1 คืบ แบบนี้นะครับ วันนี้ขออนุญาตนำเสนอเพียงแค่นี้ มะนาวหลังบ้าน สวัสดีครับ